รีวิวห้องพักตอนเช้านะคะ
นี่ของโยนมาที่หมดแล้ว
ตอนเช้า เช้าๆเลยค่ะ 7 โมงกว่า
ให้จีใช้ด้วย
หมอกจะเยอะมาก
ขอจีด้วย
เยอะแบบว่ามองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
อ้าวฟองจะเต็มเท้า
เราจะมองเห็นแค่ตรงที่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ โทรศัพท์นี่ซูมไม่ได้เลย
ขอน้ำหน่อย
เพราะว่าทุกที่จะเป็นสีขาวไปหมดเลย มองไม่เห็นอะไรเลย
อาชีพละ
นอกจากสีขาว เทาๆ เบาๆค่ะลูก ลูกก็เล่นน้ำสนุกสนานเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ก็อยู่ไม่ไกลเนาะ ก็เลยมองเห็น นี่ถ่ายจากห้องพักนะคะ เด็กๆก็พากันเล่นน้ำตั้งแต่เช้าเลย น้ำนี้จะเป็นน้ำอุ่นนะคะ สนุกสนานไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
ฟองเยอะมากเลย
ฟองเยอะมากเลย
ฟองกันเต็มหน้าด้วย
มีความสุข สนุกสนาน จะมีมุมให้เล่นน้ำแล้วก็ถ่ายรูปนะคะที่จริง แบบนี้ค่ะ
จนมองไม่เห็นน้ำอ่ะมีแต่ฟอง
ไหลไหล
อ้าวไหลไหลจนน้ำที่หายเลย
สนุกสนานค่ะเด็กๆก็
กระเท้าใส่หน้าคือ
โอ้โห มันไม่เปียกหรอคะ คนนี้อยากได้อะไร
พอข้าวมาแม่ก็เอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันกินข้าวเอง
คอนเทนต์ตรงนั้น
แจงเลยนอนเลย
ยาที่เอาเท้าออกเดี๋ยว
ค่ะ เช้านี้นะคะ
แล้วฟองจะหายหมด
เก็บภาพบรรยากาศไร่ดอยช้างมาฝากค่ะ
พี่เริ่มไม่มีฟองเลยให้จีใช้ฟองด้วย
หมอกเยอะจนกล้องซูมไม่ได้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะซูมตรงไหน
จีใช้ฟองด้วย
ก็จะเอาฟองไปทำอะไร
ค่ะ
อะไรขอใช้
ยามเช้าหมอกเยอะมาก